แล้วแต่เราอยากมอง
โอเคครับ
เอาพร้อมกันยังครับ สวัสดีครับแอนนา
แนะนำตัวใช่ไหมคะ
แนะนำตัวนะฮะเราอยากแนะนำตัวไง
สวัสดีค่ะ แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลนะคะ
หลังจากผ่านวิธีการชั่งน้ำหนักและตรวจค่าน้ำแล้วเป็นไงครับความมั่นใจของเรา
ก็ไฟต์นี้นะคะ รู้สึกว่าลดน้ำหนักไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่ารู้วิธีการลดน้ำหนักแล้วว่าการวัดน้ำวัดอะไรเป็นยังไงค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะไฟต์นี้
ถ้าจะพูดถึงคู่ต่อสู้ของเราครับลาล่าเฟอร์นันเดสเป็นไงครับเรารู้สึกว่าลาล่าเนี่ยมีจุดแข็งหรือจุดที่จะทำให้เรารู้สึกลำบากในการชกอย่างไรบ้างเท่าที่ดูมานะ
จุดแข็งรู้สึกว่าเขาเป็นมวยที่ เอ่อมี energy เยอะ มี footwork อะไรได้ตลอด แต่ว่าเวลาโดนอาวุธอะไรพวกนี้เขาดูเจ็บง่ายค่ะ
ถ้างั้นเรามั่นใจ ว่าไงครับไฟนี้นี่จะจบแบบไหน
ก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องน็อกค่ะ
ต้องน็อกใช่ไหมเราวางแผนเกี่ยวกับอนาคตในไฟต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ก็ในอนาคตก็ต่อยกับใครก็ได้เลยค่ะ พร้อมต่อยกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือว่าอะไรพร้อมทุกอย่างค่ะ
คือเราก็พร้อมอะนะ
ใช่ค่ะ
อ่าฝากถึงแฟนๆมวยทางบ้านหน่อยครับให้เชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะ พรุ่งนี้หนูตั้งใจต่อยเต็มที่ค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีเข่ายัดไส้ในไฟต์นี้แน่นอน แล้วก็มีลูกหลอกลูกอะไรสวยงามแน่ค่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะเข่ายัดไส้
ใช่ค่ะ
ยัดให้ดูหน่อยดิยัดให้ดูหน่อย โอ้โหกล้องเกือบพังขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ